ได้ด้วยเหรอ
ทุกคนมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ใช้ความรอบคอบและแน่วแน่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้า ข้าจะเฝ้าอยู่ที่นี่ จนกว่าเจ้าจะดูดซับเสร็จสิ้น
การดูดซับวงแหวนข้ามระดับ ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะทนได้ ยิ่งกว่านั้นคือเจ้าอ้วนที่ไม่เอาจริงเอาจังมาตลอด
หลังจากได้เจอซิงเซียง เจ้าอ้วนเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆ เขาต้องทำได้แน่ อืม
อืม อ้า อ้าอ้าอ้า อ้า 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 เฮ้ย พญาหงส์ ทลายเมฆา
<gasps>
เจ้าอ้วนท่านี้แข็งแกร่งใช้ได้ อานุภาพไม่ด้อยกว่าวงแหวนวิญญาณสี่หมื่นปีเลย
ขอบคุณผู้อาวุโสครับ
เมื่อคนต่อไปขึ้นถึงคอขวด ข้าจะปรากฏตัวอีกครั้ง